ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆผู้ที่รักและศรัทธาในวัตถุมงคลทุกๆท่านครับ ครับวันนี้โตถาวรพระบ้านก็แวะเวียนบรรจบมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ครับเราตามหาพระบ้านนะครับในราคาชาวบ้านนะครับ มาฝากเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ของเราเหมือนเช่นเคยนะครับ ครับวันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆมารับชมนะครับ เป็นเครื่องรางของขลังนะครับนี่ครับ เป็นองค์พญาเต่าเรือนนะครับ ของเจ้าพระคุณหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ผมจังหวัดพิจิตรนะครับผม ซึ่ง อองค์พญาเต่าเรือนท่านก็สร้างเอาไว้ มากมายหลายพิมพ์ทรงนะครับผมแต่ก็ให้ดูเป็นรูปลักษณ์ขององค์พญาเต่าอย่างนี้นะครับผมซึ่งสร้างออกมาก็มีทั้งขนาดใหญ่นะครับผม แล้วก็ขนาดกลางนะครับผมแล้วก็ขนาดเล็กนะครับแต่องค์นี้ก็ค่อนข้างจะเป็น องค์พญาเต่าเรือนที่ค่อนข้างตัวใหญ่หน่อยนะครับผม ก็ประมาณเท่ากับ ปลายนิ้วก้อยนะครับผมก็ถือว่าใหญ่กว่าปกตินิดนึงนะครับผม ซึ่ง เจ้าพระคุณหลวงพ่อเงินวัดบางคลานก็ มีดำริให้สร้าง องค์พญาเต่าเรือนขึ้นมาก่อนนะครับผมเพื่อเป็นการทดสอบโลหะนะครับ ก่อนที่จะสร้าง พระ รูปหล่อพิมพ์ขี้ตานะครับแล้วก็ พิมพ์จอบเล็กจอบใหญ่พิมพ์นิยมติดตามมาภายหลังนะครับผม ซึ่ง ก็ดูให้เก่าและโบราณเอาไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆพี่ๆ ดูให้เก่าถึงยุคนะครับให้ได้ เนื้อโลหะที่เก่าร้อยกว่าปีนะครับหากเนื้อโลหะเก่าร้อยกว่าปีนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าผ่านนะครับซึ่งนี่ครับ มีร่องรอยนะครับสาแดงขึ้นนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆ กับทั้งคราบเบ้านะครับคราบเบ้าสีดำๆนะครับติดอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับโตถาวรได้มานะครับ ก็เลี่ยมอยู่ในพลาสติกเก่าโบราณนะครับเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ ก็ โตถาวรก็ แกะออกมานะครับแล้วก็ นำออกมาเช็ดปัดฝุ่นนิดหน่อยนะครับ ก็นำให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับซึ่งองค์พญาเต่าเรือนตัวนี้ก็ ดูแล้วเก่าโบราณมากๆนะครับเพื่อนๆพี่ๆ ก็นี่ครับร่องรอยความไม่เรียบร้อยนะครับในสมัยนั้นนะครับอายุอานามก็ร้อยกว่าปีนะครับนี่ครับข้างๆนะฮะ ซึ่ง ถ้าเรียบร้อยและสวยงามจนเกินไปนะครับก็ อันตรายนิดนึงนะครับนี่ครับด้านหลังด้านหลังกระดองเต่านะครับผมก็จะใช้ ตุ๊กตู่นะครับกดนะครับกดลงไปใน ใน สีผึ้งนะครับในขี้ผึ้งนะครับผม ก็กดกดไปแล้วก็ไม่เรียบร้อยนะครับนี่ครับ ตรงเม็ดที่สองนะครับผม กดแล้วก็ไม่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ส่วนแถวที่แถวกลางก็เรียบร้อยดีนะครับ นี่ครับ สามแถวหลังนะครับค่อนข้างจะเรียบร้อยแล้วก็สวยงามนะครับแต่ว่าด้านข้างนะครับผม กดได้ไม่เรียบร้อยนะครับผม ก็นี่ครับคราบ คราบขี้เบ้านะครับ สีดำๆนะครับยังติดอยู่ตามซอกนะครับ อยู่เต็มไปหมดเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆองค์พญาเต่าเรือนก็ ให้ดูให้เก่าให้ลึกนะครับเอาไว้ก่อนนะครับ เป็นร่องรอยการใช้ตุ๊ตู่กดนะครับนี่ครับแล้วก็ ตรงคอของพญาเต่านะครับก็มีร่องรอยกรีดนะครับกรีดลงไปให้เป็นพญาเต่าเรือนนะครับผม ก็ดูง่ายมากๆนะครับสำหรับ องค์พญาเต่าเรือน ตัวนี้นะครับชิ้นนี้นะครับผม ก็มีร่องรอยสาแดงขึ้นปกคลุมอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ ภาพโลหะนะครับ มีความบอบช้ำนะครับ ก็ล่วงเลยมาร้อยกว่าปีก็ต้องให้ถึงนะครับผม ครับ มีเรื่องเล่านะครับ หาก ผู้คน ท่านใดนะครับบุคคลใดต้องคดีความนะครับผม ก็ ให้หาองค์พญาเต่าเรือนนะครับมาห้อยติดตัวนะครับแล้วอธิษฐานนะครับให้คดีความลบเลือนหายไปนะครับ หรือจะนำองค์พญาเต่าเรือนนะครับไป ประกอบกิจการค้าขายนะครับ ให้นำผักบุ้งนะครับแช่ไว้นะครับแล้วก็ นำองค์พญาเต่าเรือนนะครับ ไปไว้ในน้ำนะครับผมก็จะทำให้ค้าขายดีนะครับแต่ก็ต้องระวังองค์พญาเต่าเรือนหลวงพ่อเงินนิดนึงนะครับเดี๋ยวเกิดความเสียหายขึ้นขึ้นมานะครับก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับผมก็เป็นเรื่องเล่าเล็กๆน้อยๆนะครับใครมีก็ค่อนข้างจะหวงแหนแล้วนะครับในสมัยนี้นะครับซึ่ง หายากมากๆนะครับชั่วโมงนี้ ราคาก็สูงขึ้นไปทุกๆวันนะครับอีกหน่อยก็คงจะเป็นเครื่องรางแล้วก็เป็นตำนานอีกชิ้นหนึ่งนะครับเพราะว่าใครมีก็ค่อนข้างจะเก็บเงียบนะครับผม ครับวันนี้ก็นำองค์พญาเต่าเรือนนะครับ เนื้อหาค่อนข้างจะเก่าถึงยุคนะครับนำให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมในการกันนะครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอบารมีอำนาจทิพย์ขององค์พญาเต่าเรือนนะครับ ของเจ้าพระคุณหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับจงดลบันดาลให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ของเรานะครับพบเจอแต่ความสุขครับสวัสดีครับ